มื้อนี้สิมาหมกหม้อปลากะแยงแม่ไข่นี่ครับ นี่ แช่น้ำไปแล้ว ล้างสะอาด นี่มีหอมหัวแดง กระเทียม พริกแดง ตะไคร้ซอย ใบบักกูดซอย ข่า อันนี้พริกป่นเอาไว้อ่อยเทื่อหลังนะครับ ต้นหอม ใบโหระพา ตำ บ่ต้องละเอียดปานใดก็ได้นะครับ เอาประมาณนี้แหละ พอดีพอดีนะครับ ล้างปลาให้สะอาด ใส่หม้อ เรียบร้อย เอาพริกตะไคร้ที่ตำเมื่อกี้ใส่นะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าสักช้อนใหญ่หนึ่งนะครับ ผงปรุงรสนะครับ พอประมาณ เอาน้ำใส่จักหน่อยเนาะครับผม แล้วคนให้เข้ากัน ข้างไฟนะครับ ปิดฝาหม้อ ครับ ถิ่มไว้จัก 8 ถึง 10 นาทีนะครับ บ้านี้ครบ 8 นาทีแล้ว 8 นาที 10 นาทีแล้ว พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่แหละครับ สไตล์กินเข่าท่งฟาร์ม